Sukhoi Su สี่สิบเจ็ด หรือที่หลายคนเรียกกันว่าเบอร์คุตได้รับการออกแบบให้เป็นเครื่องบินรบต้นแบบที่เน้นการทดสอบแนวคิดใหม่ในการบินและโครงสร้างทางอากาศพลศาสตร์ จุดเด่นที่สุดคือปีกกวาดไปข้างหน้า ซึ่งถือเป็นความท้าทายทางวิศวกรรมครั้งใหญ่ของรัสเซีย เพราะการออกแบบลักษณะนี้ต้องใช้วัสดุที่แข็งแรง น้ำหนักเบาและทนต่อแรงบิดสูงเพื่อให้สามารถรับมือกับแรงดันอากาศมหาศาลที่เกิดขึ้นในระหว่างการบิน การเลือกใช้วัสดุคอมโพสิตและการเสริมโครงสร้างที่ซับซ้อนจึงทำให้ Su สี่สิบเจ็ด กลายเป็นเครื่องต้นแบบที่ไม่เพียงแต่แปลกตา แต่ยังเต็มไปด้วยนวัตกรรมที่ก้าวหน้ากว่าคู่แข่งในยุคเดียวกัน ในด้านสมรรถนะการบิน Su สี่สิบเจ็ด แสดงให้เห็นถึงความสามารถที่น่าประทับใจ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ในความเร็วต่ำที่ยังคงรักษาความมั่นคงได้ดี การเลี้ยวที่มีรัศมีแคบกว่าปกติ รวมไปถึงการควบคุมทิศทางอย่างแม่นยำที่เครื่องบินรบทั่วไปไม่สามารถทำได้ง่ายๆสิ่งเหล่านี้เป็นผลโดยตรงจากปีกกวาดหน้าที่ช่วยสร้างแรงยกและการกระจายแรงที่แตกต่างจากเครื่องบินปีกกวาดหลังแบบดั้งเดิม ความสามารถดังกล่าวทำให้ Su สี่สิบเจ็ด เป็นที่สนใจอย่างยิ่งในวงการการบิน แม้จะไม่ได้เข้าสู่การผลิตจำนวนมาก แต่ก็ถือว่าเป็นห้องทดลองลอยฟ้าที่ทำให้รัสเซียสามารถทดสอบระบบต่างๆ ที่ถูกนำไปประยุกต์ใช้ในเครื่องบินรบเจเนเรชันใหม่อย่าง Su ห้าสิบเจ็ด ในส่วนของเครื่องยนต์ Saturn เอ แอล สามสิบเจ็ด เอฟ หนึ่ง ที่ถูกติดตั้งใน Su สี่สิบเจ็ด นั้นมีแรงขับมหาศาลและรองรับการทำงานที่หลากหลาย การทดสอบได้พิสูจน์แล้วว่ามันสามารถเร่งความเร็วได้สูงถึงระดับ สอง มัคหรือประมาณ สอง เท่าของความเร็วเสียง ซึ่งเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่า Su สี่สิบเจ็ด ไม่ได้มีเพียงดีไซน์ที่ล้ำแต่ยังมีพลังในการขับเคลื่อนที่เพียงพอสำหรับการแข่งขันในสนามรบจริง การใช้ระบบ Thrust Vectoring ยังเป็นอีกหนึ่งจุดที่ช่วยให้การเคลื่อนไหวของเครื่องบินราบรื่น และคล่องตัวกว่าเครื่องบินรบมาตรฐานหลายรุ่นในยุคเดียวกัน ความสามารถนี้ทำให้มันสามารถทำการบินผาดโผนอย่าง Cobra Maneuver หรือ Pugachev Cobra ได้อย่างน่าทึ่งสร้างความตื่นตะลึงให้กับผู้ที่ได้ชมการสาธิตในงานแสดงการบินต่างๆ ในปี สองพันยี่สิบห้า แม้ว่า Su สี่สิบเจ็ด จะไม่ถูกนำมาใช้งานในกองทัพอย่างเต็มรูปแบบ แต่ข้อมูลและองค์ความรู้จากมันถูกใช้เป็นรากฐานในการพัฒนาระบบอากาศยานสมัยใหม่ การนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาประยุกต์เช่นระบบควบคุมดิจิทัลเต็มรูปแบบการจัดการข้อมูลการบินผ่านระบบเครือข่าย และการติดตั้งอุปกรณ์ตรวจจับภัยคุกคามขั้นสูง สามารถเปลี่ยนห้องนักบินให้ทันสมัยกว่าที่เคยเป็นมา ห้องนักบินแบบ Glass Cockpit ที่มีหน้าจอแสดงผลมัลติฟังก์ชันหลายจอช่วยให้นักบินสามารถเข้าถึงข้อมูลสำคัญได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ การเชื่อมต่อกับระบบอาวุธนำวิถี การควบคุมด้วย เอ ไอ และระบบอัตโนมัติในการตรวจสอบความปลอดภัย ก็เป็นสิ่งที่สามารถทำให้ Su สี่สิบเจ็ด กลายเป็นเครื่องบินที่ก้าวข้ามข้อจำกัดของยุคสมัยไปได้ ในด้านเชื้อเพลิงและความคุ้มค่า แม้ว่าเครื่องบินรบไม่สามารถเปรียบเทียบกับยานยนต์ทั่วไปได้ตรงๆ แต่การออกแบบของ Su สี่สิบเจ็ด ก็มุ่งเน้นไปที่การสร้างสมดุลระหว่างประสิทธิภาพและการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิง เพื่อให้สามารถทำภารกิจได้ยาวนานโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้ง ระบบถังเชื้อเพลิงภายในถูกวางตำแหน่งอย่างชาญฉลาดเพื่อลดผลกระทบต่อการทรงตัว และยังสามารถรองรับการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศได้ ทำให้การปฏิบัติการมีความยืดหยุ่นสูงขึ้น เมื่อมองในมุมของความสะดวกสบายและความปลอดภัย นักบินที่นั่งใน Su สี่สิบเจ็ด จะได้รับการปกป้องจากระบบเก้าอี้ดีดตัว เค สามสิบหก ที่ขึ้นชื่อเรื่องความน่าเชื่อถือและสามารถช่วยชีวิตนักบินได้แม้ในสภาวะวิกฤต ระบบควบคุม Fly by Wire ที่ล้ำสมัยช่วยลดภาระงานทำให้นักบินสามารถมุ่งเน้นไปที่การปฏิบัติภารกิจมากกว่าการต่อสู้กับแรงดึงจากโครงสร้างการบิน ความสะดวกและความปลอดภัยเหล่านี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างขององค์การผสมผสานระหว่างการออกแบบที่ล้ำหน้าและการคำนึงถึงผู้ใช้งานจริง ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่า Sukhoi Su สี่สิบเจ็ด ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบินต้นแบบที่ถูกจดจำเพราะรูปลักษณ์แปลกตา แต่เป็นสัญลักษณ์ของความพยายามในการผลักดันขีดจำกัดของวิศวกรรมการบิน และเป็นบทเรียนที่มีค่าซึ่งยังคงถูกนำไปประยุกต์ใช้จนถึงทุกวันนี้